มาสยามเซ็นเตอร์นะคะ ยังไงก็ต้องกินชานมไข่มุกนะ วันนี้เราจะเลือกยี่ห้อคามุคามุ ที่เราไม่เคยกินมาก่อน
โบโคราชก็มี อ้าวจริงเหรอ อ้าว
ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่สยามสแควร์นะ มาดูว่าตอนนี้เขามีอะไรอัปเดตกันบ้างนะคะ
อืม
มาแบบ แปลกใหม่มากเลย แปลกหูแปลกตามากเลยวันนี้
ใช่ก็คือว่าก็เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะคะที่ตลอดการเดินเนี่ยก็จะมีคนถ่ายรูปแล้วก็แบบโพสต์นู่นโพสต์นี่แต่งตัวแปลกตามากมายเลยอะไรอย่างนี้อืม
แล้วว่าอีกจุดหนึ่งที่แบบเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นั่นก็คือ Siam Scape เดี๋ยวเราจะไปที่ Sky Scape กันนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมีเป็นแบบว่าสวนลอยฟ้านู่นนี่นั่นไปดูว่ามันเป็นยังไง และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ Sky Scape ค่ะ ที่อยู่บนตึกสยามสเคปนะ
ค่ะ
ที่นี่ก็คือแบบแปลกหูแปลกตามาก เพราะไม่ได้มานานมากๆแล้วนะคะ
ไม่ได้มากี่ปีละ
โบไม่ได้มาประมาณอย่างน้อยได้2 ปีแน่ๆนะ ก็คือตึกนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบตึกสำหรับเรียนพิเศษใช่ปะ
ใช่ มีโรงเรียนอยู่ข้างบนด้วย
ใช่ใช่ใช่ก็คืออากาศดีมาก แล้วก็ตอนนี้คนเยอะมาก บนตึก Sky Scape นะคะ มองไปก็จะเห็นเป็นตึกมหานครด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครมาถ่ายรูปเนี่ยก็จะได้วิวแบบวิวตึกเป็นแบบว่า วิวกรุงเทพอะไรเงี้ย ก็มาลองถ่ายรูปกันได้ค่ะ
ก็ภาพเก๋ๆลง IG กันไปเลยหลายมุมมากๆเลยนะ
แล้วก็ไม่ต้องเขินอายเลยนะคะ ว่าจะถ่ายรูปกัน เพราะว่าไปที่นั่นเนี่ยทุกคนถ่ายรูปกันหมด นะ เป็นเรื่องธรรมดามากของการถ่ายรูปแล้วก็แบบ act art นะ
ใช่ ดูอย่างเราสิ ได้รูปมาเพียบ และนี่อีกที่หนึ่งนะคะที่เราอยากจะพาไปก็คือตรงข้ามกับสยามสเคปเลยเนาะก็จะเป็น MBK และที่นั่นก็คือเปิดสาขานี้ค่ะดองกี้ ก็มีสินค้าญี่ปุ่นเยอะมากเลย
ใช่ อย่างของดองกี้เองเนี่ยเขาก็จะมีสาขาแบบทั่วญี่ปุ่นอยู่แล้วนะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็มาเปิดสาขาที่ไทย ซึ่งก็จะมีสาขาใหญ่ก็คือที่ทองหล่อ แล้วก็สาขาที่ MBK เนี่ยเพิ่งมาเปิด ก็ใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเป็นแค่1ชั้น ที่ทองหล่อก็จะเป็น2ชั้นสำหรับส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะถ้าใครที่แบบชอบของ
อือฮึ
product ญี่ปุ่นอยู่แล้วเนี่ยก็ขอให้แวะมา มีทั้งของกินของใช้ แล้วก็อาหารซีฟู้ดเนี่ยค่อนข้างสดแล้วก็ใหม่เลยทีเดียว
ใช่ อาหารก็คือพวกเนื้อเนี่ยเน้นๆเลย
ใช่ของกินเนาะ
A4 A5 มีมาครบเลยค่ะ อันนี้ก็คือถ้าเกิดจะซื้อกลับบ้านก็เตรียมกล่องแพ็คไปด้วยก็ดี เพราะว่าอย่างเราเนี่ยเราแพ็คกลับมาก็เดินทางไกลเนาะ ก็ต้องมีกล่องแบบอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
เครื่องเก็บความเย็น
ใช่
ราคาจริงๆก็ไม่ค่อยต่างกับที่ญี่ปุ่นเท่าไหร่นะเพราะว่าถือว่าแบบสมเหตุสมผลสำหรับใครที่แบบชอบกินอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วเดี๋ยวลองมาดูก็น่าจะ โอเคอะเพราะว่า
ก็ในโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนพวกของเล่นเนาะ ก็นำเข้าจากญี่ปุ่น แล้วก็จะเป็นโมเดลต่างๆที่แบบ เอ้ย อาจจะหายากนิดนึงจากที่ซื้อที่เมืองไทย ก็จะมีตัวนี้ เนี่ย ก็เหมาะสำหรับเด็กๆเลยดูดิ สวยเนาะ
นักสะสมด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นแล้วก็ลองมาดูที่นี่ก่อนอาจจะมีนำเข้าแล้วนะ นี่ซื้อของกินกลับบ้านนะคะ ก็ลองเลือกดูกันได้นะคะ ทีนี้ก็แบบมีการแบบป้องกันโควิดนะคะ ด้วยการใส่ถุงมือแล้วก็ มีเจลแอลกอฮอล์ในทุกๆหลายๆจุดเลยทีเดียว ก็ถือว่าความสะอาดก็ค่อนข้างดีเลย เรียกว่าเป็นวันหนึ่งที่แบบเรามาที่นี่ก็ ค่อนข้างครบนะคะ จบแล้วสำหรับ one day trip ที่สยามสแควร์ที่เราไม่ได้มานานมากนะคะ ก็มาอัปเดตกันเนาะ
อืม
เป็นไงสนุกไหม
ได้ภาพเพียบเลย
เหงื่อซกมากๆเลย
ร้อน
ก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาดูนะ ตอนนี้มันเปลี่ยนไปหมดทุกอย่างแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้วอ่ะนะก็ลองมากันนะคะ
วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย
บาย